เอาละครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นผีชาลีใน ด่าน โรงพยาบาลนะครับ ก็ เล่นในระดับปานกลางก่อนหลังจากที่เราก็เล่นระดับง่ายมาเยอะแล้ว วันนี้ก็ลองเล่นใน ระดับปานกลางดูบ้างเนาะ ก็ฝึกฝีมือกันหน่อยนะครับ โอเคเราไปเล่นกันเลยดีกว่า ด่านโรงพยาบาลผมว่าได้สำรวจไปแล้วก็พอรู้อะไรนิดๆหน่อยๆนะ โอเคไปดีกว่า เราจะไปฝั่งไหนกันดีนะ ไปฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ไปฝั่งนี้ก่อน มีน้ำยาสีแดงนะตรงนี้ โอเคทางออกอยู่ตรงนี้ ในห้องอะไรเนี่ย โอเค โอ้ยมาพอดี เฮ้ยอันนี้มีครบเลยเนาะ ถ้าจะให้ผม เดานะครับก็ แดงบวกเขียว โหไม่ใช่ว่ะ เขาวิ่งเร็วมาแล้วเนี่ย เคมันอยู่ชั้นล่างนะ ขึ้นบนแล้วกัน เล่นไม่เป็นเนาะ โอเค เขียวบวกแดงนะครับได้พรางตัวนะ จำไว้นะจำไว้ โอเคเก็บมาก่อนห้องนี้มีแต่เขียวหมดเลยโอเค ไม่มีแดงเลยนะ เก็บมาโอเค อ๋อห้องนี้มีแดงอยู่นะ โอ้ยมาพอดี เกือบขิดแล้วนะ เขียนไปแล้วใช่ไหม จะได้กินน้ำยาออกเลย ไปครับ อย่าเพิ่งมานะเว้ย โอเคสวย สวยเลย กิน โอเคตอนนี้เราก็ได้พรางตัวมาแล้วเนาะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะฮะ ตอนนี้เราก็เดินไปก่อนเดินไปชั้นล่างเนาะ เพราะว่า ชั้นบนเราเก็บหมดแล้ว หรือเปล่า เก็บหมดแล้วน่าจะหมดแล้ว อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย วิ่งไม่มาสักที เค มันอยู่ฝั่งเรา เคมันลงไปแล้ว เฮ้ย มันเข้ารูปไปเนาะ โห แล้วมันก็วางมาอยู่ชั้นนี้ว่ะ แย่จัง เฮ้ย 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 เอาไงดีอะทุกคน แอบห้องไหนได้วันเนี้ย ห้องนี้แอบได้ไหมอะ อย่ามานะ อย่ามานะ มาคือตายเลยนะ เคมันไปแล้ว โห มืดมากอะ อีก4ถุง อีก3ถุงเร็ว 3ถุง 3ถุง อันนี้น้ำยาอะไร เขียวหรือแดงวะเนี่ย มองไม่ออกเนาะ ขออย่างเดียวได้ไหม อย่าเพิ่งมา โอเค พังตัว พังตัวอยู่ พังตัวอยู่ โอเค เราไม่ตายแล้วเนาะ โอเค เราไม่ตายแล้ว เราไม่ตาย รีบหาถุงเลยจังหวะนี้ เดินไปก่อน ผมหาถุงไม่เจอนะเนี่ย มันหายากจัง อ๋อ นี่ไง โอเค เรามีเขียวบวกแดงตรงนี้เนาะ อ้าว ทำไมผมหาถุงไม่เจออ่ะ หรือผมตาถั่ววะเนี่ย น้ำยาหมด น้ำยาหมด กินก่อน กินก่อน เฮ้ย น้ำ เฮ้ย ถุงหาไม่เจอแล้วอ่ะ มันอยู่ไหนกันวะ หรือว่าผมเก็บมาจากชั้นบนไม่ครบวะ เดี๋ยวขอหาก่อนนะ ตรงนี้ถุงหนึ่ง อีกถุงเดียวเท่านั้น ขออีกถุงเดียวได้ไหม อ๋อนี่ไง เจอแล้ว โอเคครับ เราผ่านแล้วเนาะ กินน้ำยาได้ไหม โอเคเราผ่านละ โอเครีบรีบเลย รีบขึ้นไปเลย โอเค จังหวะนี้เนี่ย เฮ้ย เราผ่านแล้วว่ะ ดูอายเล่นๆไป มันอยู่ชั้นล่างเนาะ แล้วมันก็กำลังขึ้นมาแล้ว โอเค ดูมันดีกว่า ดูมันเล่นๆนะ โอเค มันกำลังมาว่ะ เฮ้ย ถ้าเราอยู่อย่างนี้ มันจะเห็นเราไหม เฮ้ย มันเห็นเราแต่มันไม่ฆ่าเราเว้ย เออ มันเห็นเราแต่มันไม่ฆ่าเราว่ะ ชั้นไหนเนี่ย อุ้ย ชั้นอะไรวะ น่าจะชั้นบนเนาะ แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห ผ่านดีกว่า โอเค ผ่านแล้วเนาะ ก็ เดี๋ยวมาดูเวลาที่ใช้กันเนาะ ก็ใช้เวลาไป 7 นาทีเนาะ อีก 5 วิก็ 7 นาทีแล้ว ก็นับเป็น 7 นาทีเลยแล้วกัน โอเคเนาะ ก็ คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผม ถ้าชอบก็ กดไลค์ กดซับให้ด้วยนะครับผม นะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยว เราจะมาเล่นอะไรกันดี เอาไว้ติดตามชมกันแล้วกันนะ เพราะว่ายังคิดไม่ออกนะ ว่าจะเล่นอะไร โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แล้วกันนะ ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ